กราบสวัสดีทุกคนที่เข้ามารับชมเลยนะครับผม วันนี้นะครับเราก็กลับมาตามสัญญาเช่นเคยนะครับหลังจากที่คอมเมนต์มาหลายอันว่าพี่ช่วยรีวิวตัวละคร Exclusive ตัวใหม่ให้หน่อย ทีนี้ตัวละคร Exclusive นะครับราคามันทั้งหมด สี่ร้อยเก้าสิบเก้า Robux นะครับเป็นตัวละครที่มี damage สูงมากๆเลยในบรรดา Exclusive นะครับผมซึ่งเดี๋ยวเราเนี่ยจะไปทดลองกันใน Endless นะครับแบบ auto skip เท่านั้นนะครับก็คือเราจะ auto skip ตั้งแต่ wave แรกจนถึง wave สุดท้ายที่ไปไหวนะครับงงตรง damage แม่งบอกแสนแปดแต่ ดี พี เอส แม่งบอก หนึ่งแสนห้าพัน ว่ะ <laughs> อะไรวะ ถ้าซื้อเองก็โอ้โห เหลือ Robux ร้อยกว่า เหลือน้อยเกิน ขี้เกียจเติมด้วยเติมแค่แพ็ครายเดือน งั้นก็เดี๋ยวใช้ gem ในการซื้อแล้วกันนะครับผม ตัวละประมาณ ห้าพัน gem ห้าพัน gem เนี่ยถ้าสมมติซื้อผ่านพวกเว็บมันก็ประมาณแค่ ห้าสิบ บาทเองนะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวใช้ gem ซื้อแล้วกันเนาะ เพราะว่าใช้ gem มันแค่ ห้าพัน กว่าก็ถือว่าถูกมากอะแต่เดี๋ยวขอย้ายเซิร์ฟหาของราคาถูกก่อนนะครับผม โอเค ได้มาแล้ว Titan Beach Ball Man นะครับ ชื่อยาวอีกแล้ว ใช้เงินในการลง สามพัน สามพัน นี่โคตรเยอะเลยนะ Piercing กับ Splash แปลว่าตัวละครนี้ต้องมีหลายวงแน่นอนนะครับ จากสภาพที่มันใช้เงินในการลง สามพัน เนี่ย อาจจะต้องหาตัวละครต้นเกมมาแบกนะครับ เอาเป็นว่าสำหรับคลิปเนี้ยเดี๋ยวพี่จัดทีมชิวๆไปก่อนแล้วกันเนาะ ก็ ดี เจ ที วี Man เอามา buff damage ลด cooldown ตัวฟาร์มเงินก็ต้องเป็นซันต้าละกันนะครับ พี่พยายามจะไม่เอาตัวละครแบบต่อไปก็ Chief Cogman เนาะเอามา buff เพิ่มระยะนะครับ เหลืออีก สอง ช่องเอาเอาไงดี เอาเป็นตัวทำเงินเพิ่มอีกตัวหนึ่งละกันเนาะเป็น Scientist Cameraman คุงละกันนะครับ ตัวนี้ก็เอามาช่วยฟาร์มเงิน อีกตัวหนึ่งพี่ไม่รู้จะเอาอะไรดีวะ เอาเป็นตัวละครต้นเกมแบบเอาไงดี Green Laser Cameraman ละกัน นานๆจะได้เอาน้องมาใช้สักทีนะครับ ก็เอาเป็น หก ตัวละครนี้นะ ขอเน้นย้ำนะครับว่าคลิปเนี้ยพี่จะทำการ auto skip อย่างเดียวเท่านั้นนะครับ แต่ถ้าอยากให้มีคลิปไปไกลที่สุดของ Titan Beach Ball Man ก็ลองคอมเมนต์กันมาดูได้นะครับ ก่อนจะไปลง Endless พี่ขอสักนิดหนึ่งนะฮะ ขอมาทำการสุ่มตัวละครก่อน โคตรอยากได้เลยตัวละครเนี้ย rate พี่แกออกน้อยน้อยนะฮะ ตัว Aqua Titan ใช่ไหม Aqua Titan Speaker Man เนาะ rate ออก ศูนย์จุดศูนย์สามเปอร์เซ็นต์ โอ้โห มีเงินอยู่ หกหมื่นห้าพัน ไป กดให้หมดเลยแล้วกัน รอบสุดท้าย โอ้โห เกลือ เกลือป่ะ ดูจากแชทไม่มีสีแดงสักตัว mythic ยังไม่ได้เลยคิดดูดิ เอาเป็นว่าเดี๋ยวหาเงินมาสุ่มใหม่ <laughs> อ่ะ ก่อนไปเริ่มคลิปนะครับ เหมือนเดิมฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันด้วยนะครับ และขอฝากร้านที่ซื้อตัวละครแบบปลอดภัย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะครับ วันนี้ร้านค้าบิวกรขอนำเสนอ ตัวละครสินค้าราคาถูกการันตียอดขายมากกว่า หนึ่งแสน ชิ้น มีสินค้าให้เลือกซื้อมากมาย ไม่ว่าจะเป็นการส่งผ่านไปรษณีย์ของ Toilet Tower Defense หรือตัวละครใน map Anime Defender ตัวละครตึงๆใน map Skibidi Tower Defense และยังมีบริการไก่ตันและสุ่มเกลือด้วยนะ ในสินค้าของ Toilet Tower Defense นะครับจะเห็นว่ามี gem ขายราคาโคตรถูกเลย และตอนนี้นะครับยังมีตัวละครจัดโปรถูกสุดคุ้มนะครับถูกสุดถึง เก้า บาท แม้กระทั่ง Exclusive ที่ใช้ Robux ในการซื้อนะครับยังถูกเหลือแค่ เก้า บาทเอง สินค้าปลอดภัยราคาถูกต้องร้านค้าบิวปกรณ์เท่านั้น ก็ต้องบอกนะครับว่า Titan Beach Ball Man เนี่ยเป็นตัวละครใช้เงินในการลงเยอะมากเลย แล้วก็ cooldown ช่วงแรกเยอะนะครับ เพราะงั้นเนี่ยเดี๋ยวพี่ต้องทำการลงตัว Green Laser Cameraman ก่อน เพราะงั้นถ้าไม่ลงก่อนเนี่ยพี่คิดว่าไม่น่าจะรอดนะ ดูจากสภาพแล้ว Green Laser Cameraman ตัวละคร Exclusive เหมือนกันนะ ที่ใช้ Robux ในการซื้อนะครับ เป็นตัวละครที่เก่ามากๆเลย เป็นตัวละครต้นเกมใช้เงินลงน้อยแถม slow ได้ด้วยนะครับ ก็เอามาแบกต้นเกมก่อนละกันเนาะ อ่ะ แล้วก็อย่าลืมนะครับว่าตาเนี้ยพี่จะทำการ auto skip เท่านั้นนะครับ อย่างเดียวเลย แล้วมาดูกันนะครับว่าทีม Titan Beach Ball Man จะไปได้ไกลแค่ไหนนะครับ แต่พี่ว่าไม่ไกลว่ะ ไม่ไกล <laughs> อันนี้ถ้าจะไกลอ่ะไกลเพราะมี Green Laser ช่วย slow นะ ถ้าไม่มีน่าจะไปได้สักประมาณ หกสิบเจ็ดสิบ ก็น่าจะหรูแล้วมั้ง อ่ะ เดี๋ยวรอดูแล้วกันตอนวางตัวละครจะเป็นยังไงนะครับ ตอนนี้ก็วางตัวทำเงินครบ ห้า ตัวละครเรียบร้อยแล้วนะครับ ทำเลนี่เรียกว่าสวยมากเลย ถ้ามองจากมุมสูงนี่พวกจิตใจสกปรก <laughs> ไอ้พวกนี้จะดูนะครับว่ามันคืออะไร <laughs> ดูโคตรแย่ <laughs> ทำเลวางแม่งแย่มากไปเดี๋ยวเก็บเงินวางตัว Titan Beach Ball Man เลยแล้วกันนะครับ ชื่อมันยาวจังเดี๋ยวเดี๋ยวรอบนี้ขอเรียกแทนว่าเป็นไอ้ลูกบอลแล้วกันเนาะอือหือ hitbox ในการวางตัวแม่งใช้เยอะนะ พื้นที่ในการวางตัวเยอะมาก เมื่อกี้คือติดซันต้าด้วย ต้องขายซันต้าแล้ววางตัวละคร <laughs> โคตรแย่โคตรแย่เลเวลหนึ่งนะครับ damage สามพัน ระยะ สิบสอง cooldown สองวิ Explosion Radius ศูนย์เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอวางซันต้ากลับมาใหม่ก่อน ทำเลเดิมด้วยต้องทำเลนี้นะ พูดกันตามตรงนะครับ เลเวลหนึ่งเนี่ยระยะวงในการโจมตีถือว่าน้อยนะ สิบสอง นี่น้อยมากๆเลยนะครับ damage สามหมื่น ระยะ สิบสอง cooldown สอง Explosion Radius ศูนย์เนี่ยหมายความว่าน้องไม่มีการโจมตีระเบิดหรืออะไรเลยเว้ยเลเวลหนึ่งคือกระโปกมากอันเนี้ยพูดจริง แล้วพี่แกดันใช้เงิน เก้าพัน ด้วยนะ เก้าพัน ในการขึ้นเลเวลสองเลเวลสองโอ้โห ยาวไป ถ้าสมมติต้องใช้เงิน เก้าพัน ในการขึ้นเลเวลสองนะครับ อาจจะต้องอัพตัวอื่นมาช่วยก่อน ถ้าอย่างนั้นนะพี่คิดว่าไม่น่าจะรอดนะครับ เอาเป็นว่าพี่วาง Chief Cogman มาช่วยก่อนละกันเนาะ เพราะว่าถ้าไม่วางเนี่ย มันเริ่ม damage ไม่ทันแล้วนะครับ ตัว Green Laser Cameraman เองเนี่ยมันก็เรียกได้ว่ามันมัน slow แต่ damage มันน้อยเว้ย เอ้ย จริงๆเนี่ยพี่ควรวางมาหลายๆตัวก่อน เพราะว่าถ้าวาง Chief Cogman Titan Beach Ball Man มันจะวางยากเว้ย แต่ก็ช่างมันละกันเนาะ โอเค มา wave สิบเจ็ด นะครับ ก็ขึ้นเลเวลสองนะครับผม ดีไซน์ตัวละครเนี่ย มันเพิ่มในส่วนของถือดาวขึ้นมานะครับ วงโจมตีเป็น สอง วงละ damage หกหมื่น ระยะ สี่สิบ cooldown หนึ่งจุดห้า Explosion Radius เจ็ด นะครับ แปลว่าเลเวลสองเนี่ยปาดาวกระจายไปแล้วก็ระเบิดนะครับ แต่ว่าระเบิดเนี่ยระยะแค่ เจ็ด นะครับ ถือว่าน้อยมากไหนเดี๋ยวขอลองเปิดเอฟเฟกต์สิ เอา Low จี เอฟ เอ็กซ์ ออก อ่ะ อืม อันนี้มันมีอันหนึ่งที่พี่มั่นใจนะครับ ไอ้ดาวกระจายเนี่ยเบากว่าวงแดง วงแดงที่เอาค้อนทุบน่าจะแรงกว่า เดี๋ยวลองสังเกตดูตอนตีบอส wave ยี่สิบแล้วกันนะครับ อ่ะ wave ยี่สิบแล้วเดี๋ยวลองดูเลือดบอสนะ อ่า ดาวกระจายเนี่ย damage สองหมื่นนะครับ มั่นใจแล้วดาวกระจาย สองหมื่น ลองสังเกตดูได้ ส่วนค้อนทุบ สี่หมื่น นะครับ ก็รวมกันเป็น หกหมื่น ทำไมพี่ถึงเรียกดาวกระจายวะ มันเป็นการปาดาว เออ สรุปนะเลเวลสองคือ damage มัน หกหมื่น แต่ว่า หกหมื่น เนี่ยมีดาวไอ้วงสีเหลืองเนี่ย สองหมื่น แล้วค้อนทุบสีแดง สี่หมื่น นะครับ เหมือนจะดีเลยแต่ว่าทำไมมัน <laughs> ไม่ค่อยชอบเลยวะแต่ก็เอาตรงๆอ่ะ damage มันถือว่าแรงจริงแรงอยู่อ่าอีกหนึ่งข้อเสียนะครับน้องเป็นตัวละครที่ติด stun ง่ายมากๆเลยไม่ชัวร์ว่ากี่ที stun นะแต่รู้สึกว่าแป๊บๆอ่ะติด stun อีกแล้วโดนไอ้โถส้วมไอ้เนี่ย Dual Call Toilet เนี่ยสมมติมาหลายตัวแล้วเคลียร์ไม่ทันนะติด stun เลยนะเว้ยอันเนี้ยไปต่อไปนะครับขึ้นเลเวลสามใช้เงิน สองหมื่นหกพัน เก็บยาวๆเลยก็ระหว่างทางเดี๋ยวขอทำการเก็บอัพตัวฟาร์มเงินให้ตันทั้งห้าตัวก่อนละกันนะครับโอเคซันต้าแล้วก็ Scientist Cameraman ทุกตัวเงินตันหมดแล้วนะครับทีนี้ก็เก็บยาวๆ สองหมื่นหกพัน เอาจริงนะมันใช้เงินในการอัพเยอะมากนะ เก้าพัน มา สองหมื่นหกพัน แต่ที่ดูนะครับมันมีแค่สามเลเวลเนาะมันเหมือนไอตัวนี้เลยอะ Titan Present Man ที่ถูกลืม <laughs> Titan Present Man ก็เหมือนกันป่ะใช้เงินในการอัพโคตรเยอะเลยแล้วก็มีแค่สามเลเวลโอ้พูดแล้วเศร้า Titan Present Man ผู้ถูกลืม <laughs> ไม่มีการปรับไม่อะไรเลยเว้ยตัวนั้นอะ nerf แล้ว nerf ยาวนะครับเตรียมขึ้นเลเวลสามแต่ว่าติดหลับยาวๆตื่นเหอะอะเลเวลสามนะครับโอ้ดีไซน์ตัวละครเพิ่มธนูขึ้นมานะครับมีสามวงวงสีขาวนี่คือไกลสุดเลยนะครับแต่ damage น่าจะเบานะฮะเอ้ยเดี๋ยวนะ damage แสนแปด cooldown หนึ่ง แล้วทำไมตรงข้อมูลมันมันเขียนเป็นหนึ่งแสนห้าพันวะเนี่ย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 ทางซ้ายแสนแปด cooldown หนึ่งแต่ไอตรงข้อมูลข้างล่างมันหนึ่งแสนห้าพันแปลกๆนะ ดี พี เอส อะมันไม่ใช่ละพี่ว่าข้อมูล bug เว้ยข้อมูลน่าจะจริงๆน่าจะเป็น หนึ่งแสนห้าพัน หรือเปล่าเอาเป็นว่าเดี๋ยวลองลงตัวละครแล้วเอา ดี เจ ที วี Man ช่วย buff ดูแล้วกันนะครับโอเคเดี๋ยวนะได้ buff เป็น สองแสนสองหมื่นห้าพัน เฮ้ย เฮ้ยมันมันเยอะมากเลยนะแล้ว cooldown มัน ศูนย์จุดเจ็ดห้า มันมันมันดูเวอร์อ่ะอันนี้พี่พยายามทำให้ตัวแรกเนี่ยไม่ได้ buff แล้วตัวสองได้ buff นะเดี๋ยวลองเทียบกับตัวแรกดูนะครับตัวแรกนะครับ หนึ่งแสนแปดหมื่น เนาะ cooldown หนึ่งวิ หนึ่งแสนแปดหมื่น cooldown หนึ่งวิเนี่ย ดี พี เอส ต่อวินาทีมันต้องเป็น หนึ่งแสนแปดหมื่น เช่นกันนะครับแต่ในข้อมูลเนี่ยมันเขียนแค่ หนึ่งแสนห้าพัน แปลว่าจริงๆเนี่ยเขามีการปรับเปลี่ยนหรือเปล่าแต่ว่าไม่ได้เปลี่ยนข้อมูลในตัวเกมเอ๊ะหรือว่ายังไงวะสรุปมันคือยังไงอะแต่ที่แน่ๆเนี่ย หนึ่งแสนแปดหมื่น คูณหนึ่งอะยังไงก็ต้องเป็น หนึ่งแสนแปดหมื่น เว้ยไม่ใช่ หนึ่งแสนห้าพัน เอาละหรือว่ามีการปรับแล้วยังไงกันแน่ก็ช่างมันละกันแต่ที่แน่ๆครับร้อยทั้งร้อยเนี่ยตัวละครเนี่ยตีโคตรแรงเลยติดแค่ว่าน้องเนี่ยสามวงแล้วแต่ละวงเนี่ย damage ไม่เท่ากัน หนึ่งแสนแปดหมื่น สมมุติถ้าเป็น หนึ่งแสนแปดหมื่น นะ ต้องอยู่ในระยะสามวงเนี่ยถึงจะเป็น หนึ่งแสนแปดหมื่น นะครับหรือเป็น หนึ่งแสนห้าพัน ก็ก็แล้วแต่ละกันเนาะเพราะเราไม่รู้ในสรุปว่ามันตัวเลขไหนกันแน่นะครับอ่ะเอาเป็นว่าสำหรับคลิปเนี้ยก็รีวิวประมาณนี้เนาะรวมๆก็เดี๋ยวรอดูแล้วกันนะครับว่า auto skip แบบไม่หยุดเลยจะไปได้กี่ wave นะครับแต่ถ้าสมมุติว่าทำคลิปแบบไปไกลที่สุดใน Endless เนี่ยมันต้องมีตัว Titan Sandman Astro Upgrade Titan Cameraman นะครับมาช่วยอันนั้นก็อาจจะไปได้สักประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ หนึ่งร้อยสามสิบ ไม่แน่ใจนะครับแต่ด้วย damage ที่มันมีเนี่ยอาจจะไปได้ไกลจริงๆก็ได้ติดอย่างเดียวเลยตอนนี้ติดเรื่องที่ว่ามันเป็นตัวละครที่ใช้พื้นที่ในการวางเยอะเว้ยต่างจากไอตัว Golden Future Clockman เนาะตัวนั้นก็ไปได้ ร้อยห้าสิบ กว่านะครับ แต่ว่านั่นแหละ damage น้อยกว่าตัวนี้นะครับ อ่ะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราข้ามไปตอนที่ถึง wave สุดท้ายเลยแล้วกันนะครับผม สรุปก็คือประมาณ แปดสิบ กว่า wave นะครับ แบบใช้ auto skip นะ มาได้ไม่ไกลมาได้ไม่ไกล ถ้าเทียบกับมิววิ่งอ่ะมิววิ่งไปได้ไกลกว่านะ แต่ว่าตัวนี้มันมัน damage แรงกว่าก็จริง แต่พอหลังๆเนี่ยมันติด stun รัวๆมันก็เลยหลุดนะครับ ถ้าสมมติเอาไปลง end raid แบบจัดทีมดีๆเลย ดี เจ ที วี Man Astro Fan Man ไอ้พวกเนี้ย แล้วรวมกับ Titan Beach Ball Man ก็อาจจะพี่คิดว่า ร้อยสี่สิบ ร้อยสี่สิบ อาจจะถึงนะ หรือเปล่าวะ <laughs> ไม่ชัวร์ไม่ชัวร์ด้วยความที่พี่แกเนี่ยติด stun ง่าย อันนี้คือข้อเสียอีกอันหนึ่งติด stun ง่ายใช้พื้นที่ในการวางเยอะ ก็อาจจะไปได้ไม่ไกลก็ได้ แถมสมมุติถ้าเป็น หนึ่งแสนแปดหมื่น จริงๆเนี่ย แล้วมันระยะในการโจมตีเป็นสามวงอะ่ะ มันก็ดูใช้งานยากนะเว้ยวงสีแดงที่ damage แรงอะ่ะแม่งแคบแคบอ่ะ เอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้จบเท่านี้นะครับ ไว้เจอกันในคลิปหน้าครับผม บ๊ายบาย